ต้นแจง เป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่หรือไม้ต้นขนาดเล็ก ในวงศ์ Capparaceae สูงได้ราว 3-10 เมตร ทรงพุ่มแน่นทึบ เปลือกต้นสีเขียวเข้ม จนเกือบดำ มีจุดสีขาวกระจาย ใบเป็นใบประกอบแบบนิ้วมือ มีใบย่อย 3-5 ใบ สีเขียวเข้ม หนาคล้ายหนัง ดอกเล็กสีเขียวแกมขาวออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง และให้ผลรูปรีหรือเกือบกลม เมื่อสุกมีสีเหลืองจัด เป็นอาหารของนกและสัตว์ป่าหลายชนิด ต้นแจงมักขึ้นตามป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง และเขาหินปูนในพื้นที่แห้งแล้งและแดดจัดของไทย จึงมีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศป่าโปร่งยังในแง่การให้ร่มเงา และช่วยยึดดิน ด้านภูมิปัญญาและประวัติศาสตร์ เนื้อไม้สีขาวอ่อนของต้นแจง เมื่อนำมาเผาจะได้ถ่านคุณภาพดี ชาวบ้านนิยมนำถ่านนี้ไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมดินปืน และทำถ่านอัดสำหรับบั้งไฟ สะท้อนให้เห็นว่าต้นแจงเป็นทั้งพืชสำคัญในธรรมชาติ และไม้พื้นถิ่นที่ผูกพันกับวิถีชีวิต และเทคโนโลยีพื้นบ้านของคนไทยมาอย่างยาวนาน